สบายดีพี่น้องเบิร์ดสุกูสุขคนจ้ะมาพอกันอีกแล้วจ้ะกับช่อง Noar Channel ค่ะ มาจากมื้อนี้สิพามากินหยัง มื้อนี้ผิดแผนเด้อจ้ะจริงๆแล้วอ่ะรู้สึกหอยแครงไว้เมื่อวานนี่ เนี่ยหอยแครงตัวหน่อยๆนั่นแหม ไม่คิดว่ามันจะ แกะยากมาก แกะไม่ได้ หาหกหน่วย แกะยากแห้งสงสัยหนูต้องต้มแบบจนสุกอ่ะ เมื่อคืนน้ำลายหนูหิวข้าว เพิ่งเฮ็ดลูกค้าแล้วมึงหันเพิ่งเฮ็ดผมแล้วที่นี่ก็กะว่าสิมา อันลวกหอยแครงกินนี่แหละโอ้ยผิดแผนไข่แน่เมื่อเช้าหนูซื้อกุ้งสดมา ก็สั่นบ่มีหยังกินค่ะ <laughs> ก็เลยได้หยัง ตำบักแตงใส่กุ้งสดแล้วก็มีลูกชิ้นนึ่ง <laughs> ลูกชิ้นนึ่ง ลูกชิ้นนึ่งโอ้ย ยังหอนๆอยู่ค่ะ ลิ้นพันกัน มีผักสลัด ผักชีฝรั่ง ต้นหอมผักชีไทยหน่อยนึง เอาของมานั่นมาจ่อง เพราะยัง หนูว่าให้ได้กินหยังแต่เช้าหนูอยากแสบท้อง ผิดแผนโอ้ยเนาะ มาจากแสบๆน้ำกัน อุตส่าห์ว่าสิพากินหอยแครงแต่แป๊บว่ะนะโอ้ย มาศูนย์เจ้าของค่ะ ไปได้ใจตำบักแตงกุ้งสด <laughs> เงือดลาย ได้ล่ะ อืม หนูตำใส่ ใส่ในนี้นะ มาแล้วลูกมาแล้ว อืม มามามานี่ sit down sit down อืม อืมรอรอแป๊บนึง เดี๋ยวกินลูกชิ้น มันจากต้องมากวนหรอก หืม ไปก่อน ไปก่อนเดี๋ยว ที่โตน กินด้วยกัน มาข้างมาทั้งคนกินด้วยกัน โอ้ยเนาะ ซื้อมาตั้งสองโลเด้บอกแล้วว่าแล้วเรื่องหอย ซื้อมาตั้งสองโล อืมแป๊บนึง เฮ็ดจังได๋หนูสิแกะได้ ซ้ำพอเขาขายถูก มันเป็นกระดูกหอยแครงเห็นไหม เงินน้อยๆ ถามว่าสดไหมสด แต่แกะบ่ได้ ไปจังไดล่ะ จบเจือ ยังมีกุ้ง กินข้าวน้ำค่ะ มันสิแสบท้อง มันใส่สีปากนู่นบ่ จริงๆแล้วอ่ะเอาคือมืด จริงๆแล้วมันเป็นสีมันเป็นสีออกชมพูเลยค่ะ อืม อยู่ไก่โหดได้ปะ ตูดกัน อืม จริงๆแล้วมันเป็นสีแซมพูนะ มันไม่ใช่สีแดงเด้ สีเหล็กเนี่ย โอ้ย เจ็บใจหอยแครงเด้เป็นจังไดแล้วทีนี้ อ่ะ ที่แหง มาแน่นหนา สักครู่ ให้แม่กินก่อน แม่เฮ็ดงานห้องก็แล้วแม่เมื่อย จะคล้องนอนห้องกระตื่น เขาสวยด้วยจ้ะเนี่ย ปั่นเนาะ ตอนแรกไม่ว่ารู้สึกว่ากินข้าว ท่าทางมันน่าจะไม่ได้เนาะ ลูกชิ้นเมืองนนท์ค่ะ เพิ่นมาขายอยู่ตลาดนัดวันเสาร์ อยู่วงเวียนกทมเด้อจ้ะ วงเวียนหมู่บ้านสวัสดิการกทม หมู่บ้านถัดไปเนี่ยจ้ะ ตัวน้อยหน่อย ใช่ล่ะ ว่าสิพากินหอยแครงแซ่บๆอ่ะ เศร้าเศร้าเศร้า สิบ่ซื้อจักเทื่อตัวน้อยๆเนี่ย เผ็ดอยู่ได้จ้ะเนี่ยมันมันบ่แม่นบ่เผ็ดเด้ เอาจริงตำแตงมันไม่ชอบเผ็ดหรอก เผ็ดเผ็ดหลายมันบ่แซ่บมันบ่คือตำบักหุ่ง <coughs> เกือบสำลัก คือเป็นส้มเหมิดเหมิดฮะ นุปิดผ้าม่านนำนะเรื่องของเรื่อง กล้องมันไม่โฟกัสบ่แม่นบ่ จำไปปรับแสงเอา <laughs> อยากมาหาทายน้ำทงหน้านะ ปลาเขียวๆเนาะปลาเขา เมื่อยามใดก็บ่มีเวลา เงินเจ้าของ หนูจะไม่ได้ลงคลิปทุกวันเด้อ บางที่หนูกะ เวลาบ่เอื้ออำนวย ตั้งแต่หนูเฮ็ดคลิปมาเนี่ยหนูอ้วนแฮง รู้สึกว่าเจ้าของกินหลายขึ้น มันทำให้กระเพาะเราขยายนะ กลายเป็นคนกินหลายเลยว่ะที่ ถึงจะกินมื้อเดียวก็ตามนะ แต่มันก็เยอะ ประกอบด้วยว่าเฮาเฮ็ดผม เวลามันแบบ บ่ได้นะ สร้างที่ได้แต่ละคลิปว่ามันเรื่องง่ายเลยค่ะ บางคลิปจังหวะหนูบ่มีวิธีทำให้เบิ่งนะ เพราะอะไร เพราะว่ามันช้า อืม ผักหัวเดียวยี่สิบบาทเบิด มื้อนี้บ่มีผัก มีส่ำนี้ อืม หนูกินต้นหอมนำแหน่ ตอนมันวางอยู่เหมือนมันจะตัวไม่เล็กนะ พอตักมามันปนๆกันเนาะ ตัวเล็กมาก เฮ็ดจั่งใดล่ะสิได้กินซุ่มน่ะ แกะยากแฮง เซาซื้อเด้อบัดนี้ โตน้อยน่ะบ่ได้ฮิเด้ บ่ได้ว่าโตน้อยโตใหญ่ ขอให้มันเป็นหอยแครงนะ แต่บ่คิดว่าเธอสิแกะยากปานนี้นะ อืม มันตายบ่ ผักชี เกือบเน่า ลืม <coughs> น้ำนัวมันสิแดนลงก่อน ยังไม่ทันได้กลืนเลย น้ำมันไหลลงก่อน มันจะทำให้เราสำลัก มาแนมหนา แป๊บหนึ่งนะคะคุณเฮง คลิปยาวแบบเดียว ย่ำได้ย่ำนั่นคลิปยาวอืม น้ำจิ้มลูกชิ้น <laughs> ขนาดกินข้าวน้ำได้เนี่ย มันยังแสบท้อง มันคืออาหารมื้อแรกไง ขณะนี้เป็นเวลาบ่ายสามโมงนะคะ ทำผมลูกค้าเพิ่งเสร็จนะ เฮ็ดอยู่ตั้งแต่สิบโมง ไม่ได้มานาน ทำแต่หัวจะหลุดเท้า บ้านลูกค้าก็อยู่ไม่ไกลเด้ เนี่ยอยู่ท้ายซอยหนูเนี่ย ซอยสามเนี่ย ขับรถผ่านทุกวันไม่มีเวลา เนี่ยมันหูหลกซ้ายไหมบ้าง เวลาไม่มีเพื่อนคุยก็คุยกับหมานี่แหละ สิบกว่านาทีอีกแล้ว Just a moment please. อืม แป๊บหนึ่ง หมามันเอินมันเทียงกิน สักครู่สักครู่ อร่อย พอใส่แป้งไม่เยอะ อืมเอาไปพูละหน่วย พักเบิดแล้ว เบิ่งบักพริกนู้นดิล่ะ อืม สดชื่นเหมือนยืนงอยโพน กินเสร็จต้องไปกินนม รู้สึกไปแล้วค่ะ คลิปวิดีโอนู้นยาวอีกแล้ว จังใดก็ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเบิร์ดสุขุสุขคนด้วยจ้ะที่เขามารับชมหนูฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้หนูนะแม่เด้อจ้ะ คลิปนี้ไปเพียงเท่านี้ก่อนนะจ๊ะไปพอกันคลิปหน้ามื้อหน้าสำหรับมื้อนี้สวัสดีจ้า